ตามที่จังหวัดตราด โดยศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดตราด ได้ประกาศ Kick off การขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนนั้น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาสมิง จึงได้มีการดำเนินงาน สนับสนุนการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนตามกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ ครัวเรือนยากจนเดิม ซึ่งเป็นข้อมูล ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครัวเรือนยากจนเป้าหมายในระบบไทย คิว เอ็ม สำหรับอำเภอเขาสมิง มีรายชื่อครัวเรือนยากจนเป้าหมายในระบบไทย คิว เอ็ม ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน แบ่งเป็นครัวเรือนในพื้นที่ตำบลเขาสมิง หนึ่ง ครัวเรือน ตำบลแสนตุ้ง ยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ตำบลทุ่งนนทรี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน และตำบลวังตะเคียน จำนวน หนึ่ง ครัวเรือน ในการนี้ นางวีณา ปารมี นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอเขาสมิง ได้มอบหมายเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ลงพื้นที่รีเอ็กซเรย์ข้อมูลครัวเรือนเป้าหมาย ในระบบไทย คิว เอ็ม ตลอดระยะห้วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน โดยมีผู้นำชุมชนให้การสนับสนุนในการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล และอำนวยความสะดวกสำหรับการดำเนินงานในพื้นที่ ในการลงพื้นที่รีเอ็กซเรย์ข้อมูลครัวเรือนตามระบบไทย คิว เอ็ม นั้น ได้มีการดำเนินการสำรวจตามประเด็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จำนวน เจ็ด ปัญหา ได้แก่ หนึ่ง ปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย สอง ปัญหาน้ำดื่มน้ำใช้ สาม ปัญหาด้านการศึกษา สี่ ปัญหาด้านรายได้และอาชีพ ห้า ปัญหาด้านความปลอดภัย หก กลุ่มเปราะบาง และ เจ็ด ปัญหาด้านความเดือดร้อนที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง และได้สำรวจคุณภาพชีวิตตามค่าดัชนี ห้า มิติ ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านสุขภาพจำนวน เจ็ด ตัวชี้วัด หมวดที่ สอง ด้านสภาพแวดล้อมจำนวน เจ็ด ตัวชี้วัด หมวดที่ สาม ด้านการศึกษาจำนวน ห้า ตัวชี้วัด หมวดที่ สี่ ด้านการมีงานทำและรายได้จำนวน สี่ ตัวชี้วัด และหมวดที่ ห้า ด้านค่านิยมจำนวน แปด ตัวชี้วัด ปัจจุบัน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาสมิง ได้ดำเนินการลงพื้นที่รีเอ็กซเรย์ข้อมูลครัวเรือน ตามระบบไทย คิว เอ็ม และดำเนินการบันทึกลงในระบบ ที พี แมป เสร็จสิ้นไปแล้วจำนวน เจ็ดสิบสอง ครัวเรือน เจ็ดสิบสาม คน ข้อมูล ณ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการลงพื้นที่พบว่า มีผู้เสียชีวิตไปแล้วจำนวน สอง คน ย้ายที่อยู่อาศัยจำนวน หนึ่ง คน ไม่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่สำรวจแล้วจำนวน สอง คน และข้อมูลผิดพลาดจำนวน หกสิบสาม ครัวเรือน